ตอนเด็กประทะตอนโต เวลาออกไปเล่นนอกบ้านตอนเด็ก
เอาแชมป์จะไปไหนลูก
ไปเตะบอลครับพ่อ
ไปเตะแล้วรีบกลับมานะลูกนะมันจะค่ำแล้ว
ครับพ่อผมจะไปแป๊บเดียว
นะไปลูกไปไปไป ไปลูกไป
โอ้โห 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 โอ้โห
เฮ้ย นี่มันก็ใกล้จะค่ำแล้วเนี่ยจะหกโมงเย็นแล้ว แชมป์ยังไม่กลับบ้านเลย เห็นที ต้องออกตามหาหน่อยแล้ว อืม
เวลาออกไปเล่นนอกบ้านตอนโต
เอาเบิร์ดแลนด์จะไปไหนลูก
เอ้าผมก็จะไปเตะบอลไงครับพ่อพ่อไม่เห็นฟุตบอลหรือไงเนี่ยฮะ
ออกจากบ้านก็ระวังนะลูก
ไม่นั่นของผมครับพ่อ
ได้ลูกได้เอาออกจากบ้านก็ระมัดระวังด้วยนะลูกนะเบิร์ดแลนด์
แอนครับพ่อ ว้าว
เฮ้ยเบาๆลูกเบาๆ เฮ้ย นี่ค่ำแล้วเบิร์ดแลนด์ ยังไม่กลับบ้านอีก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกโตแล้ว ตัวสูงอย่างกับเสาไฟฟ้าแล้ว ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เวลาเล่นของเล่นตอนเด็ก
นี่นี่มันดาบมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์นี่นา พลังแห่งไฟ คุณพ่อครับผมเป็นฮีโร่ผมเป็นฮีโร่ครับพ่อ
โอ้โหเก่งมากลูกเก่งมากโอ้โหปกป้องโลกใช่ไหมลูก
ใช่ครับพ่อผมเป็นฮีโร
<laughs> โอ้โหเท่มากลูกเท่มาก
่
เวลาเล่นของเล่นตอนโต
ย่าฉันเป็นมาสค์ไรเดอร์ฮีโร่จ้าจ้าจ้าย่าพ่อดูนี่สิดูนี่ดูผมเป็นฮีโร่พ่อเห็นไหมอย่าอย่า
เออลูกใจเย็นลูก
พ่อผมเป็นฮีโร่พ่อดูสิดูสิอย่าเห็นดาบเลย
เออ บอกแล้วเฮ้ย โตขนาดนี้แล้วยังจะมาเล่นแปลงร่างปัญญาอ่อนอีกไปหาการหางานทำนะไอเด็กโข่งเอ้ย
แม่ แม่
ร้องไห้เป็นเด็กไม่ได้แล้วเอาดาบโง่ๆนี่ไปทิ้งได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะหนู พ่อเขาแค่พูดเล่นนะ
เวลาเกิดอุบัติเหตุตอนเด็ก
เอ้ย เอ้ยหนักจังเลย ใครก็ได้ช่วยด้วยยกไม่ขึ้น เอ้ย
เฮ้ยลูกโอ้ยมานี่เดี๋ยวพ่อช่วย มาเดี๋ยวพ่อช่วย
ขอบคุณมากครับพ่อที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรลูก
คุณพ่อ พ่อ
สบายมากลูก
เวลาเกิดอุบัติเหตุตอนโต
ชีสแอนเจอแล้วกันวันนี้ ใครก็ได้ช่วยด้วยคุณพ่อคุณพ่อ
ลูกเห็นแมวไหมลูกแมวแมวแมวที่บ้านหายอะลูก
แมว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 
แมวสีนวลสีนวลอยู่ไหนลูก
พ่อไม่รักหนูเลยอ่ะ หนูจะเป็น หนูจะเป็นเธอตัวแม่เลยด้วยมันอยู่ในนี้ มันอยู่ข้างในตัวหนูตลอด หนูจะเป็นเธอให้ได้เลย
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อนดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรองร่างกายดี